หลบหลบ หลบ ปึ๊บ เล่นเชิง ทุบไป หลบอชิบอันดา หลบหมด ไม่สนลูกใคร ปึ๊บ สวน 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 สวย อย่างน้อยก็เกิดอะแบบก็เวล12ก็ได้สู้เขาอะ อ้าวฟิกดีอะ ไม่มีฟิกก็รอดยากนะ โอเค อืม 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 มาดิอ่ะโอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีครับอยู่ผมไซซีนะครับแล้ววันนี้ผมจะมารีวิวเจ้า Yan ที่ได้รับการ buff มานั่นเองนะครับผมเจ้า Yan เนี่ยใน patch นี้นะก็ได้รับการ buff skill หนึ่งของ Yan นะครับผมก็ damage เนี่ยจะแรงขึ้นมากๆเลยนะครับผมจากของเดิมเหมือน250บวก40ต่อเลเวลเนี่ย patch ใหม่เป็น300บวก60ต่อเลเวลนะครับผมแล้วก็สเกลเนี่ยก็แรงขึ้นนะครับผมจาก100เนี่ยก็จะเป็น 115% นะครับผมก็โคตรแรงข้อดีคืออะไรบ้างนะครับคือเจ้า Yan เนี่ยมันใช้ skill หนึ่งฟาร์มอยู่แล้วครับผมก็คือจะฟาร์มไวขึ้นนะครับฟาร์มไวขึ้นแรงขึ้นรวยไวขึ้นแล้วก็เกิดไวขึ้นนั่นเองนะครับผมเพราะว่า Yan เนี่ยมันเป็นตัวที่ต้องใช้เลเวล12 มากๆเลยนะครับผมแล้วเวลาฟาร์มเนี่ยก็ใช้เวลานานมากนะครับกว่าจะเวล12เนาะก็อาจจะแบบ 8-9 นาทีอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ patch ใหม่เนี่ยถ้าตั้งใจฟาร์มดีๆก็อาจจะสัก 7-8 นาทีก็เวล12 แล้วนะครับผมคือเก่งไวขึ้นมากๆเลยนั่นเองนะครับผมส่วน offlane เนี่ยผมมองว่าเฉยๆนะครับเพราะว่ามันอยู่ในเลนเนี่ยไม่ค่อยได้ทำอะไรนะครับแต่ว่าเอาไปฟาร์มเนี่ยบอกเลยว่าเห็นผลมากๆแน่นอนนะครับผมแต่ก่อนจะเข้าไปดูในเกมเนี่ยผมจะแนะนำเป็นเซตไอเทมก่อนนะครับผมเซตไอเทมของ Yan ฟาร์มเนี่ยก็เริ่มเกมมาเนี่ยก็จะซื้อเป็นเจ้าดาบฟาร์มก่อนนะครับผมแล้วก็ออกเป็นรองเท้าลด cooldown ก่อนนะครับผมมีข้อดีตรงที่มีลด cooldown นะครับผมมันจะเติมหรือว่าเดินเกมได้ไวขึ้นนะครับผมพอเราได้รองเท้าลด cooldown เนี่ยก็ขึ้นเป็นขวานเล็กครับผมแล้วก็เจาะเกาะเล็กแอทสเปียและชิ้นใหญ่ที่จะขึ้นเต็มเนี่ยก็จะเป็นเจ้าดาบดิดิเมเชอร์นั่นเองนะครับผมมีลด cooldown มีอึดนะครับผม Yan เนี่ยต้องการความอึดต่อมาเนี่ยจะเป็นมุรามาสะนะครับผมแล้วก็ขึ้นเป็นขวานฟาร์มเต็มได้เลยนะครับผมซึ่งการเรียงไอเทม4ชิ้นแรกเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมส่วนไอเทม2ชิ้นสุดท้ายเนี่ยก็ออกตามสถานการณ์เกมได้เลยนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นผมนะจะออกเป็นสายแท้งแล้วก็ damage นะครับผมก็คือต่อไปเนี่ยจะเป็นโอดินวิวนะครับผมอันนี้ดีมากนะครับได้ความเร็วขึ้นที่แล้วก็ตีแรงขึ้นเป็นไอเทมแทงที่ให้ damage นั่นเองนะครับผมแล้วก็ปิดท้ายด้วยดาบแดงนะครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะบอกเลยว่าทั้งอึดทั้งแรงครบเครื่องเลยนะครับหรือถ้าเราแบบเจอพวกเวทแบบตัว burst เวทอย่างเช่นแบบคีล่ามวยอยู่คู่กันอะไรเงี้ยเราอยากออกไอเทมกันเวทก็ออกได้ครับแบบอยากอึดอยากพิ้วอยากเลือดเด้งตอน fight ตอนลำอยู่เนี่ยก็เป็นไกอาก็ได้นะครับผมหรือว่าจะออกเป็นทอยก็ได้เหมือนกันนั่นเองนะครับอ๋อลืมบอกรองเท้าเนี่ยรองเท้าจากลด cooldown เนี่ยเปลี่ยนเป็นรองเท้ากันซีซีได้เลยนะถ้าเรามีไอ้เจ้า Murad กับดาบเดเมเชอร์2อันแล้วนะครับผมก็จะมี cooldown 20% แล้วก็ buff ฟ้าอีกเป็น 40% นะครับแค่นี้ก็จะพิ้วแล้วก็ไหลลื่นแล้วนะครับบอกเลยว่าลำลื่นแน่นอนพลังแฝงเนี่ยก็แนะนำเซตเดียวเลยครับเป็น Devil Awakening แล้วก็สายรองจะเป็นสีเขียวนะครับผมอึดในป้อมแล้วก็ ตี creep ก็ได้เลือดก็จะอึดขึ้นนะครับผมส่วนเรื่อง rune เนี่ยอันนี้น่าสนใจมากครับผมหลังจากที่โดน buff skill 1มาให้แรงขึ้นเนี่ยผมคิดว่า rune คีอาจจะน่าสนใจขึ้นนะครับผมแบบ rune คี16 หรือว่า rune อัตราคีแรงน่าจะแรงขึ้นนะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้ลอง test คลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมลอง test เป็น rune เจาะเกราะร้อยตามปกติไปก่อนนั่นเองนะครับผมโอเคก็แนะนำเซต item rune พลังแฝงได้ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยนะครับว่า Yan buff มาเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมก่อนที่จะไปรับชมคลิปผมมีร้านเติมเกมมาแนะนำกับร้าน Golden เติมเกมบริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยและมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมายเติมได้ที่เว็บและ LINE @Golden เติมเกมเติมเกมได้ไม่อั้นพอมีแอดมินดูแลอยู่ 24 ชั่วโมงอยากเติมเกมถูกเติมไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้นต้องที่ Golden เติมเกมนะครับผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 มีดีให้เลือกเยอะ skin rare เพียบการันตีโดยผู้ติดตามเพจกว่า 200,000 คนชื่อเพจอยู่ใต้คลิปเลยครับมาครับเข้าสู่ในเกมกันแล้วครับสำหรับเจ้า Yan ที่ได้รับการ buff skill 1มานั่นเองนะครับผม ก็ Yan เนี่ยเป็นตัวที่ฟาร์มด้วย skill 1อยู่แล้วนะครับผมก็อัพ skill 1มาได้เลยนะครับผม แล้วก็ทำเป็นสีฟ้ารอ buff เกิดได้เลยนะครับคือ buff skill 1มาเนี่ยคือ damage มันแรงขึ้นมากเลยนะครับผมข้อดีก็คือ Yan เนี่ยมันจะฟาร์มไวขึ้นเก่งไวขึ้นรวยไวขึ้นแล้วก็เวล12ก็อาจจะไวขึ้นนั่นเองนะครับถ้าเราฟาร์มดีๆนะ นี่ ดูดิ ทุบโคตรแรงปาด creep ตอนเลือดครึ่งหลอดก็น่าจะตายเลยเนี่ย ถือว่าเป็นการ buff ที่แบบเหมาะกับฟาร์มมากขึ้นนะ ถ้าเป็น offlane เนี่ยอาจจะเฉยๆนะครับผมเพราะ offlane เขาอยู่ในเลนเนี้ยไม่ค่อยได้ฟาร์มนะครับแต่ว่าถ้าเอามาฟาร์มเนี่ยก็คือมันจะไวขึ้นนั่นเองนะแต่ถึง buff skill 1มาเนี่ยผมก็จะใช้อัพ skill 2นำนะครับผมเพราะว่าเจ้า Yan เนี่ยมันใช้ skill 2บ่อยนะครับเขาค่อนข้างจำเป็นเลย skill 2ในการซิกแซกอะไรเงี้ยเอลสูยืนซูมอะไรจ๊ะ ทักทายไปก่อน โอ้ย เยอะเยอะไม่เป็นไรนะ ค่อยๆครับอย่ารีบอย่าร้อนครับอย่ามันไม่ใช่ตัวต้นเกมครับนั่นน่าลาตี้นู้นเขามีฉลามด้วย บอกเลยมีแต่ตัวต้นเกมมังกรมันได้ยากมากเลยเนาะเอาจริง เป็นไปได้ก็น่าจะต้องปล่อยอะครับ เอา อุ้ย แป๊บหนึ่งนะกูจะออกยังไงนี่ อาชิบอาชับ อาชิบชิบโดดหลบอาชาโอ้โหพลิ้วจัดเอลดีอ่ะแต่เหมือนจะไม่คุ้มนะครับได้มังกรมาแต่เราเสียไป2คิวอย่างน้อยมีผมคนหนึ่งที่ไม่ตาย <laughs> มาครับฟาร์มก่อน เฮ้ย ปล่อยไปแล้วกันนะ มันยากครับ และยิ่งตี้นู้นเป็นฉลามด้วยอะไรเงี้ยนะ อุ้ยม้าเอาเลยเหรอเวอร์นะ ม้าติดเคียวอ่ะ โอเค ตายต่อหน้าต่อตาเดี๋ยวต้องไปเคลียร์บนก่อน เฮ้หน้าคุ้นๆนะเราเนี่ย เอาเว้ย เดี๋ยวเอาฉลามมาจากไหนเนี่ย ตอนลำก็โดดหลบเล่นชงเล่นเชิง ไหวชิวครับผม มาเขาไม่มีอันติแล้วนะ แต่มีฉลามโอ้โหกูตาย กูตาย มังกรเกิดด้วยแต่ผมจะฟาร์มต่อไปนะผม ชีวิตนี้ ต้องฟาร์มอย่างเดียวเท่านั้น คีบกลางเข้าครับผม โอ้ย โอ้ยตายกันรัวๆถูกปะ โอ้ยฟิก อ้าวมาดิ เต็มกระบาลอะ แล้วหลบแล้วหลบแล้วหลบ เฮ้ยเหมือนจะดึงเอลสูโดน โอเค เอ้ยอย่าตายเพิ่มได้ไหม ตายเพิ่มกันรัวๆเลย หลบกัน เอาเว้ยนี่ไงแล้วผมหลบม้า ผักสวยนะ แต่เหมือนจะไม่ดี โอเคไม่เป็นไรใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ โอเคครับผมตีเราเป็นวัยรุ่นใจร้อน หาแก้ยากด้วยดิตัวนี้ แต่สังเกตอะไรไหมครับทุกคนถึงแม้ว่าตอนนี้สภาพเกมคือทรงดูเกมตามมากเลยนะแต่ว่า Yan เวลผมใกล้จะ12แล้วนะครับคือถ้าเป็นเพจเก่าอ่ะคือก่อนจะโดน buff มาใช่ไหมคือถ้าเกมตามอ่ะมันเกิดช้ามากเลยนะแบบ อันนี้คือแบบเหมือนเราแบบ ได้สู้มานิดนึงอ่ะเอาเฮ้ยหลบเอาหลบเอาหลบเอาฉีฉีครับอาฉีอาฉีหรือจะดูว่าอีกนานไหม ขอบคุณที่มาช่วยนะจ๊ะ วาร์ปกลับจ้า ทรงมันเริ่มมา ถึงแม้ว่าโกโบล่าทีมเราจะแจกไป0-4แต่อย่างน้อยเขาก็ออกตัดเลือดชิ้นแรกนะครับผมโอเคดีครับถือว่าเป็นการออกไอเทมกันโดนด่า โดยแท้ทรูคือตะกอนไม่ดีไงแต่ออกตัดเลือดมาครับก็ ยอมให้นะ <laughs> เวล12แล้วครับ8นาที เหลือง อุ้ยผักสวยจัดอะ แล้วผมหลบ แล้วผมต่อ แล้วผมลำ แล้วผมรันต่อ มันใกล้ละ ใกล้จะเกิดละ หลบครับ หลบ ปึ๊บ เล่นเชิง ทุบไป หลบอชิบอัดดา หลบหมด ไม่สนลูกใคร ปึ๊บ สวน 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 สวย สวยจัด เฮ้ยเอาว่าบัฟมาครับผม ก็พิ้วก็เก่ง <laughs> มันรู้สึกเหมือนเราได้สู้เขามากขึ้นเนาะ ตามความรู้สึกนะครับ เพราะว่า มันไอ้นี่ไง คือปกติเกมตามมันเกิดช้าไง แต่อันนี้คือแบบ อย่างน้อยก็เกิดอะแบบก็เวล12ก็ได้สู้เขาอะ อ้าวฟิกดิอะ ไม่มีฟิกก็รอดยากนะ โอเค มาดิอ่ะ คือตอนนี้ผมเกิดแล้วครับ บอกเลยว่าฉลามก็หยุดไม่อยู่ ฉลามตัวมันเก่งแค่ต้นเกมเว้ย แต่ Yan นะมันเก่ง late game แต่ตอนนี้มันก็ late game แล้วนะครับผม เพราะงั้นตอนนี้คือมันคือ timing ของผม โรลิออนยก หลบได้ ความแตก สวยจ้ะ ขอได้ไหมตอนนี้ thank you ครับ พอดีว่าคนมันต้องใช้น่ะนะ ตอนนี้นะเกมมันเริ่มมาเป็น คลองมาเป็นฝ่ายของเราแล้วนะครับผม เราอย่าหลุดโฟกัสนะ หาฟาร์มหาตังค์ครับผม แล้วก็เอา object ด้วย เคลียร์ wave ล่างไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาเอา dark นะ มา ตี dark กันครับเพื่อนๆ แต่มันไม่มีคนโซนข้างหลังเลยอ่ะ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ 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 เราจะเอา dark ไม่ใช่เหรอ ทำไมตอนนี้มาเป็นอย่างนี้ล่ะ Triple kill อ้าว ไม่ต้องตีแล้วครับ dark อะเอาคนเลย โอเค สวย อ้าว จบเลยปะเนี่ย เวอร์ งอมเลย มันต้องงอมนะเพื่อนแบกแล้ว <laughs> เฮ้ย มันนะ ทำเป็นเล่น Yan แบบ อันนี้ไม่ได้แรงน้อยนะเนี่ย ผมกดกับตี้100ดาวนะครับทุกคน เอาไว้ MVP เหรียญทองครับผม ตะกอ10 kill เจ็บเจ็บ91ดาวว่ะ เอาเรื่อง ID นี้ก็ใกล้จะ100ดาวแล้วครับ100ดาว ID ที่3กำลังจะมาหรือเปล่าฮะทำเป็นเล่นนะ ก็ประมาณนี้ครับ โอ้โห เดี๋ยว damage 44% oh my god นี่ห้อง100ดาวนะนี่ damage 44% อ่ะ คือแบบ โอ้ มันเยอะมากเลยนะ ทั้งที่เราไม่ได้ออกเป็น item แบบ damage ขนาดนั้นนะ เราออกแบบเป็น item Yan มาตรฐานเลยนะครับเนี่ยตี้เขามี 98 ดาว มี100ดาว นี่ 98 ดาวอีกคนหนึ่งแล้วก็ 80 กว่าดาว ก็คืออันนี้คือห้อง100ดาวนะครับผมก็ถือว่าเต่งตึงกันใช้ได้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Yan ที่ได้รับการ buff มาเนี่ยถามว่ามันเก่งขึ้นไหมผมก็มองว่ามันเก่งขึ้นนะครับในตำแหน่งของฟาร์มนั่นเองนะครับผมเพราะว่ามัน skill เนี่ย base damage มาแรงขึ้นมากๆเลยนะครับผมคือมันบวกมาแบบสมมุติว่าเลเวลตันแล้วก็ออกของอะไรอย่างเงี้ยถ้า skill หนึ่งเรามี 1,400 ใน patch ที่แล้วเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันจะมี 2,000 นะครับเพราะว่ามันบวกมาดื้อๆเลย 600 นะครับผมคือเยอะมากๆนะครับผมแล้วก็มันดีกับ Yan ใน patch นี้มากๆตรงที่แบบ patch นี้มันมีแต่ตัวต้นเกมนะครับผมแล้ว Yan เนี่ยมันเป็นตัว late game ใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าเขาจะเก่งในช่วงกลางเกมไวขึ้นนะครับโอเคผมพูดมาได้เยอะประมาณนึงแล้วนะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้นะผมขอฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องสายซีกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม